ชมคะเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวเรา แอล จี บี ที คิว ค่ะ
มันเลิศตรง
เมื่อ
เออ
นี้
วานนี้เนี่ยเขาจัดงานพลายค่ะเป็นงานแบบว่าชาวสีรุ้งโดยตรงเลย
ค่ะ สีรุ้งมาเลย
งานระดับโลกนะเนี่ย
จริงนะคะรวบรวมตัวแม่โอ้โหเรียกว่าทั้งทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
ค่ะ อืม
นี่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูแฟชั่นเลยคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
นะคะเรียกว่าปังไม่ไหว
ชอบชอบ
อุ๊ยสนุกสนานเขาล่ะ
ค่ะ พี่ลูกเกดเมธานีนำทีมมาเลยค่ะซินดี้สิรินยาตีนาพี่แม่ตีนาของเราอะ
เออ เลิศเลิศ
เออเลิศ
โอ้แม่หญิงรัฐานะคะรัศมีแขดีเจบุโกะนะคะเดบบี้กำปั้นบาซูเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยชาว
โอ้
แอล จี บี ที คิว ขวัญใจมาหมดค่ะ
เขามาหมดเลย
เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องจัดหนักจัดเต็มเกินร้อยเกินล้านขนเสื้อผ้าปาดเมคอัพโอ้โหอลังมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าระเบิดลงเนี่ย
มีทั้งดาราแล้วก็เน็ตไอดอลนะ
ตุ้มเลย
คนดังในโซเชียลมาร่วมงานอุ้ยแม่อ้วนแม่อ้วน
จริง ค่ะเป็นการรวมตัวกันใช่นะคะเป็นการรวมตัวกันเพื่อส่งพลังความภาคภูมิใจนะคะที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดความเสมอภาคและก็เท่าเทียมกัน
อืม
ดูแล้วทรงพลังสุดๆจริงๆนะคะโดยแม่งานก็คือพี่ลูกเกดค่ะออกมาเปิดใจนะคะถึงการจัดงานครั้งนี้รวมไปถึงนะคะแง้มเคล็ดลับการดูแลหุ่นค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าพี่ลูกเกดปีนี้ห้าสิบกะรัตปังไม่ไหวจ้า
โอ้โห โอ้โห
เพื่อจะโชว์ support แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่นิ่ง เราเป็น everything เราอยู่ทุกที่ทุกวงการ การเท่าเทียมกันมันก็ต้องมันก็ต้องช่วยก้าวกันไปทีละนิดทีละหน่อย แต่ก็อย่าช้าเกินนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีกระบอกเสียงก็ต้องช่วยกันแซ่บเวอร์ค่ะ ก็ออกกำลังกายหนักหน่วงขนาดนี้เราก็ต้องโชว์สิคะ เพราะการที่จะสวยแล้วก็คงอยู่อย่างนี้ให้นานๆมันก็ยากมันก็เหนื่อยนะ เราก็ต้องมีวินัย อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีวินัยแต่ทำไม่ได้
มาคุยอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ซินดี้ค่ะคุณผู้ชมโชว์สปิริตค่ะเพราะว่าตอนเดินแบบเนี้ยค่ะรองเท้าหลุด
อืมสุดยอด อืม
เออ
อา
โอ้แต่ความเป็นนางแบบนะคะแกเนี่ยแกก็แบบว่าเอามาใส่แล้วก็เดินล่องหนเป็นแบบว่า
ตัว
เออ
ส้นสูงล่องหน
แม่
เออรองเท้าทิพ้
โอ
ปังมากจริงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยจิกไปจิกมาค่ะ
งี้